เล่นเฟซทุกเช้าเย็นก็เห็นหน้ากันอยู่ทุกๆวัน ได้โปรดอย่าเพิ่งรำคาญผู้ชายคนนี้เลยนะ เพราะจริงใจบริการให้รักนานๆจะดูแลกันเป็นอย่างดีตลอดไป จะขอดูแลด้วยหัวใจจะดูแลรับใช้คุณอยู่ตรงนี้ สวัสดีแฟนเพจ Mazda ส.อรุณนครสวรรค์สาขาเขาทองนะครับ วันนี้พบกับพี่หน่องอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้พี่หน่องจะแนะนำรถยนต์ Mazda รุ่นที่ขายดีอีกรุ่นหนึ่งนะครับ เป็นรถยนต์ Mazda CX3 รุ่น Base Plus นะครับผม วันนี้มาพร้อมกับ สีแดง Solar Crystal นะครับ ซึ่งเป็นสีที่เรียกได้ว่าเป็นสียอดนิยม และเป็นสีพิเศษของรถยนต์ Mazda เลยนะครับ สีนี้เป็นสีที่ขายดีอีกสีหนึ่งนะครับผม ซึ่ง จุดเด่นของมันก็คือ การพ่นนะครับที่มีลักษณะพ่นแบบพิเศษและเคลือบเงานะครับผม ลองชมครับผม ครับผมเดี๋ยวเรามาชมด้านหน้า Mazda CX3 รุ่น Base Plus ปี 2022 กันเลยนะครับผมในส่วนของดีไซน์เราดีไซน์แบบโคโดดีไซน์ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของรถยนต์ Mazda ทุกๆ รุ่นอยู่แล้วนะครับผมไฟหน้านะครับเราให้ไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์ LED พร้อมเปิดปิดเองอัตโนมัติเมื่อเข้าสู่ที่มืดนะครับ ที่ขาดไม่ได้เลยครับการดีไซน์ของกระจังหน้าแบบ Signature Wing พร้อมเส้นโครเมียมเพิ่มความหรูหราพรีเมียมนะครับผมแล้วก็เพิ่มในส่วนของเซ็นเซอร์หน้าเซ็นเซอร์หน้านี่บอกเลยเลยครับมีเฉพาะรุ่น Mazda CX3 Base Plus รุ่นปี 2022 นะครับเป็นเซ็นเซอร์หน้า 4 จุดและเซ็นเซอร์หลัง 4 จุดนะครับผมแล้วก็จะมีในส่วนของที่ปัดน้ำฝนเป็นแบบ อัตโนมัติให้ด้วยนะครับ ครับในส่วนของล้อนะครับเป็นล้อแม็กขอบ 15 นะครับคู่ตัวจากโรงงานเลยนะครับ กระจกมองข้างเป็นปรับและพับข้างโดยไฟฟ้านะครับพร้อมไฟเลี้ยวแบบ LED นะครับเพิ่มความสว่างคมชัดนะครับผมตรงนี้นะฮะ แล้วก็จะมีในส่วนของมือเปิดนะครับแบบ Keyless Entry นะครับเราสามารถใช้ปลายนิ้วสัมผัสตรงนี้ได้เลยนะครับเวลาที่เราจะล็อกและปลดล็อกนะครับ เสา A B C นะครับเป็นแบบ Piano Black เพิ่มความหรูหรานะครับเดี๋ยวมาชม ด้านหลังกันต่อเลยนะครับ ครับด้านหลัง การดีไซน์ของรถยนต์ Mazda CX-3 โดยรวมนะครับถือว่า เป็นรถที่ดีไซน์มาลงตัวมากสวยนะครับ ด้านบนนะครับตัวนี้คือเสาอากาศแบบครีบฉลามนะครับให้มาในรถยนต์ CX-3 ทุกรุ่นนะครับพร้อม นี่ครับสปอยเลอร์หลัง แล้วก็ติดไฟเบรกดวงที่ 3 มาให้ด้วยนะฮะ ไฟท้ายนะครับไฟท้ายนี่ถือว่าเป็น จุดไฮไลท์ส่วนหนึ่งนะครับเป็นไฟท้ายแบบ LED ซึ่งเป็นแบบ3มิตินะครับจะเป็นลักษณะเวลาเราเบรกจะเป็น3มิติแล้วจะมีเส้นสติ๊กเกอร์ให้ด้วยนะครับสวยมากนะครับผมนะครับในส่วนของเซ็นเซอร์นะครับมีเซ็นเซอร์ถอยหลังให้ทั้งหมด4จุดพร้อมกับด้านหน้าอีก4จุดที่บอกไปเมื่อสักครู่นะฮะแล้วก็มีส่วนของกล้อง มองหลังด้วยเราจะได้ในส่วนของทั้งภาพและก็เสียงเวลาที่เราใส่เกียร์ถอยหลังนะครับท่อสไตล์สปอร์ต2ท่อคู่ใช้งานได้จริงนะครับ ซึ่งให้ความรู้สึก สปอร์ตจริงๆสำหรับนี้ครับ เดี๋ยวดู ภายในด้านหลังมาชมภายในด้านหลังกันสักนิดนะครับผมจะมีในส่วนของช่องใส่สัมภาระด้านหลังนะครับพร้อมในส่วนของนี่ครับไฟ เวลาเราหยิบสัมภาระ ตอนกลางคืนนะครับตอนนี้สามารถถอดออกได้นะครับในส่วนของแผ่นบังสัมภาระด้านหลังนะครับเบาะสามารถพับได้ 60-40 ในกรณีที่เราอยากจะพับเบาะใส่ ของเพิ่มมากขึ้นนะฮะ เวลาปิดก็ง่ายๆแค่นี้เองครับ ครับโดยรวมถือว่าลงตัวมากสำหรับด้านหลังของรถยนต์ Mazda CX-3 นะครับผม เดี๋ยวไปชมภายในกันต่อว่า สวยหรูขนาดไหนไปครับ ครับและตอนนี้พี่น้องนั่งอยู่ในรถยนต์ Mazda CX-3 รุ่นเบสพัดเรียบร้อยนะครับในส่วนการดีไซน์ด้านในถือว่าลงตัวหรูหราเลยทีเดียวนะครับคอนโซลนะครับแผ่นคอนโซลนะครับแล้วก็เย็บได้จริงนะครับสีเทา ทำให้ดูพรีเมียมเพิ่มมากขึ้นนะครับในส่วนของจอกลางเป็นจอกลางทัชสกรีนขนาด 7 นิ้วนะครับเป็นระบบทัชสกรีนสามารถใช้ ปลายนิ้วสัมผัสได้เลยนะครับผมในส่วนของรุ่นนี้สามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay ได้แล้วครับ Android ได้นะครับ สามารถดูพวก Google Map อะไรได้เลยนะครับ ไม่ต้องใช้การ์ดเนวิเหมือนเดิมแล้วนะครับแล้วก็แอร์รุ่นนี้ยังไม่ได้ส่วนของ Air Auto นะครับจะเป็นในส่วนของ Air Manual อยู่นะครับจะมีทั้งลมร้อนลมเย็นแต่ส่วนของ Air Auto ต้องไปดูในรุ่น Comfort นะครับ ที่ขาดไม่ได้เลยครับก็คือรุ่นนี้มีในส่วนของที่ชาร์จแบตแบบ Charger Wireless แล้วนะครับ แค่เรามีโทรศัพท์แล้วก็วางไปตรงนี้แค่นั้นเองนะครับแค่นี้เองครับแล้วสามารถลืมไปพี่น้องลืมแจ้งว่าในส่วนนี้สามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay แบบไร้สายได้ด้วยนะครับสำหรับ CX-3 ปี 2022 นะครับ เกียร์เราเป็นเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดพร้อมโหมดนะครับพร้อมโหมดเกียร์ธรรมดานะครับสามารถปรับเปลี่ยนได้ในขณะที่เราขับเลยแล้วก็มีโหมดสปอร์ตให้จากโรงงานแล้วก็ปุ่ม Center Commander ในการควบคุมจอเวลาที่รถขับเคลื่อนไปนะครับหน้าจอจะไม่สามารถทัชสกรีนได้นะฮะ ก็ต้องเปลี่ยนมาใช้ในส่วนของปุ่ม Center ควบคุมอีกทีหนึ่งนะครับเพิ่มความสะดวกสบายและความปลอดภัยให้กับคุณลูกค้านะครับ เท่านั้นยังไม่พอนะตรงนี้เลยนะครับเบรกมือเรายังให้เป็นเบรกมือแบบไฟฟ้านะครับแล้วก็ปุ่มโฮเบรกนะฮะช่วยเวลาที่ขับในเมืองรถติดๆนะครับผมนะฮะมีโฮเบรกให้แล้วนะครับรุ่นนี้นะฮะมาชมในส่วนของด้านหน้าพี่น้องเลยนะครับ ไมล์นะครับไมล์รุ่นนี้จะเป็นในส่วนของไมล์แบบอนาล็อกพร้อมกับรอบเครื่องแบบดิจิตอลให้นะครับมีสามารถคำนวณน้ำมันในถังได้ว่าวิ่งอีกกี่กิโลนะครับอัตราเฉลี่ยการสิ้นเปลืองประหยัดเท่าไหร่หรือ ความเร็วต่อกิโลเมตรต่อชั่วโมงสามารถเซตจากหน้าจอได้เลยนะครับไฟหน้าที่ปัดน้ำฝนพี่น้องแจ้งไปแล้วเป็นแบบอัตโนมัตินะครับครับในส่วนของพวงมาลัยเองก็สามารถปรับได้ถึง 4 ทิศทางกันเลยทีเดียวสามารถปรับในส่วนของสูงต่ำและการดึงเข้าดึงออกได้นะครับตัวนี้เพราะสรีระแต่ละคนจะไม่เท่ากันนะครับในส่วนของเบาะนะครับรุ่นนี้จะเป็นเบาะ ผ้ากึ่งหนังนะครับสามารถปรับได้ถึง 6 ทิศทางนะครับ ด้านข้างนี้ครับก็จะมีในส่วนของที่พักแขนมาให้แล้วจากโรงงานนะครับผม เพิ่มในส่วนของความสะดวกสบายให้กับคุณลูกค้าด้วยนะครับครับ ทั้งหมดนี้ก็เป็นในส่วนของภายในโดยรวมของ Mazda CX-3 รุ่น Base Plus นะครับเดี๋ยวเราไปสรุปกันนะครับด้านนอกเลยนะครับว่ารถยนต์คันนี้น่าใช้ มากน้อยขนาดไหนไปครับ ครับผมเป็นไงครับหลังจากพี่น้องพาชมทั้งด้านภายนอกและภายในรถยนต์ Mazda CX-3 รุ่น Base Plus แล้วนะครับนะยังไม่ได้บอกเรื่องเครื่องยนต์นะครับเครื่องยนต์ของเราเป็นเครื่องยนต์ 2,000 ซีซีนะครับซึ่งให้การตอบสนองที่ทันใจนะครับขับสนุกมากครับเพราะว่าเรา มีในส่วนของแรงม้าถึง 156 แรงม้าและ 204 แรงบิดนะครับผมสำหรับใครที่กำลังมองหารถยนต์ crossover ที่มีเครื่องยนต์ที่ขับสนุกและก็มีขนาดที่คล่องตัวนะครับผมแนะนำเลย Mazda CX-3 รุ่น Base Plus นะครับผมสุดท้ายนี้ฝากติดตามในส่วนของเพจ Mazda ส.อรุณนครสวรรค์สาขาเขาทองด้วยแล้วกันนะครับและก็ใครอยากจะซื้อนะครับสามารถทักหาพี่หน่องได้เลยนะครับอกหักให้เดินเข้าป่า จะซื้อ Mazda ให้มาหาพี่หน่อง ขอบคุณครับ อกหักให้เดินเข้าป่า จะซื้อมาด้าให้มาหาหน่องถูกใจก็ต้องรีบจองถ้าอยากทดลองให้นัดหมายจะเฟซมาจะโทรมา inbox มาหรือว่าอะไรจะบอกให้รู้ยังรอคุณอยู่มิวางไว้ก็ที่ตรงนี้ยังมีหน่องที่คอยให้คำปรึกษาถ้าคุณรักมาด้าหน่องรักมาด้าเรารักมาด้าคุณจะรู้เลยว่าฉันก็เป็นหนึ่งคนที่รักมาด้า มีเท่าไรก็ให้หมด ฉันก็เป็นหนึ่งคนที่รักมาด้า มีเท่าไรก็ให้หมด